สวัสดีทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องอช่องที่รวมทุกเรื่องเกี่ยวกับยานยนต์รถซิ่งรถแปลกและรถหายากจากทั่วโลกและวันนี้ผมมีอีกหนึ่งคอนเทนต์พิเศษมาฝากครับเพราะนี่คือ 2026T56 Thailand แท้งรถถังสายพันธุ์ใหม่ที่ออกแบบและผลิตในไทยและกำลังเป็นที่จับตามองจากวงการทั่วเอเชียหลายคนอาจยังไม่รู้ว่าประเทศไทยของเราก็มีการพัฒนารถถังใช้งานเองด้วยนะครับ และเจ้า 2026T56 คันนี้เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่ถือว่าทันสมัยที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมาจุดเด่นของมันอยู่ที่ดีไซน์ที่ทันสมัยออกแบบตามหลักแอโรไดนามิกในระดับรถหุ้มเกราะยุคใหม่ตัวถังใช้วัสดุคอมโพสิตพิเศษน้ำหนักเบาวกว่ารุ่นก่อนก่อนถึง20%แต่ยังคงความแข็งแกร่งในการป้องกันกระสุนฉวนเจียและแรงระเบิดรอบด้านได้ เครื่องยนต์ที่ใช้เป็นดีเซลเทอร์โบ V12 ขนาด1,500แรงม้าส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ6สปีดแบบเฮฟวี่ดิวตี้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่70กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ55กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนเส้นทางออฟโรดจุดนี้ถือว่าเร็วมากๆสำหรับรถถังในระดับเดียวกันส่วนอาวุธหลักที่ติดตั้งมากับตัวรถเป็นปืนใหญ่ขนาด120มมรรุ่นใหม่ล่าสุดพร้อมระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลเต็มระบบ เลงเป้าและยิงได้แม่นยำทั้งกลางวันและกลางคืนมาพร้อมกล้องอินฟราเรดและระบบติดตามความร้อนซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรบได้เป็นอย่างดีอีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบ Active Protection System หรือระบบป้องกันภัยเชิงรุกซึ่งสามารถตรวจจับและยิงสกัดขีปนาวุธนำวิถีหรือจรวด RPG ได้ก่อนที่จะเข้ามาถึงตัวถังช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกเรือภายใน และทำให้ 2026T56 กลายเป็นหนึ่งในรถถังที่น่าเกรงขามที่สุดของอาเซียนในเวลานี้เจ้านี่ถูกออกแบบมาให้รองรับการใช้งานในภูมิประเทศแบบไทยโดยเฉพาะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ป่าเขาพื้นที่ลุ่มน้ำหรือเส้นทางโคลนซึ่งเป็นข้อได้เปรียบของรุ่นนี้เมื่อเทียบกับรถถังนำเข้าจากต่างประเทศที่มักจะมีปัญหาเรื่องน้ำหนักหรือระบบช่วงล่างในสภาพพื้นที่เฉพาะทางของบ้านเรา ตอนนี้กองทัพไทยมีแผนจะนำเข้าประจำการลอดแรกประมาณ30คันภายในช่วงกลางปี2026และคาดว่าในอนาคตอาจมีการส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านที่สนใจด้วยใครที่ชอบเรื่องรถถังรถพุ่มกราดหรือสายมิลิตรีเทคแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto t ไท i b ีไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารรถแปลกๆรถแต่งรถโหดๆจากทั้งในและต่างประเทศ ถ้าเพื่อนๆออยากให้ผมหยิบรถถังรุ่นไหนหรือยานยนต์ทหารอะไรมาเล่าอีกคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ